สวัสดีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ข้อยก็ถ่ายตั้งแต่วันเสาร์แต่ว่าข้อยมาพากย์วันจันทร์ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์หยุดของข้อย วันเสาร์หยุดที่บ่ได้หยุดเพราะว่าข้อยมีภารกิจอันใหญ่หลวงที่ต้องเฮ็ดข้อยก็เลยตื่นตั้งแต่เช้าพู้นเนาะ8โมงเนาะข้อยตื่นปกติแล้วข้อยสิตื่น10โมงเรื่องของเรื่องก็คือแผนกพ่อใหญ่วินัยอะห้องผสมแป้งเขาสิพากันไปเที่ยวทะเลเจ้าก็เลยมอบหมายให้ข้อยนะนึ่งกุ้งนึ่งหมึกย่างหมูลวนหมูข้อยก็เลยต้องตื่นตั้งแต่เช้ามาทำภารกิจของข้อยให้มันสำเร็จภารกิจของข้อยก็คือการปั่นผ้าถูบ้านกวาดบ้านล้างถ้วยล้างชามของข้อยเนาะก่อนที่จะไปเฮ็ดภารกิจของคนอื่นหิ้วผ้ามาจากบ้านแล้วข้อยก็ต้องไปอุ้มหมาลงมาอีกเพราะมันลงบันไดบ่เป็นเด้น่ะพะโล้เอาผ้าใส่ถุงใส่ถังแล้วข้อยก็สิมาล้างถ้วยบาดนี้ถ้วยข้อยก็สิเอาเหยาะหน่อยหนึ่งเพราะว่าข้อยล้างตั้งแต่มื้อคืนแล้วเหลือถ้วยเดียวแล้วพ่อใหญ่วินัยเลากินต้มมาม่ามื้อคืนก่อนข้อยสิหิ้วผ้าอุ้มหมาลงมาข้างล่างนะข้อยก็ถูห้องข้อยก่อนแล้วก็ล้างห้องน้ำข้างบนบ้านนำก่อนข้อยสิลงมาข้างล่างพอลงมาข้างล่างข้อยก็ปั่นผ้าแล้วก็ล้างถ้วยบัดนี้ข้อยก็สิมากวาดบ้านเด้บัดนี้บ้านข้อยก็สิโล่งแหน่เพราะว่าข้อยเอาโต๊ะกินข้าวกลับไปให้แม่ใหญ่วันตอนปีใหม่จักแม่นโต๊ะกินข้าวจักแม่นตู้กับข้าวข้อยขนมาให้แม่ข้อยเบิดเลยบ้านข้อยก็สิแปนแหน่ข้อยสิให้บ้านข้อยเป็นแปนเพราะว่าข้อยสิไว้กินเหล้าหั้นนะ <laughs> พื้นที่กินเหล้าข้อยสิได้เป็นแปนไงกวาดที่ข้อยกวาดนี่ก็กวาดดีๆเด้นะเพราะแม่ข้อยเอาให้ตอนปีใหม่เลาถักเองเลาก็มื้อเด้อนะกวาดก็ดีนำกวาดบ้านแล้วข้อยก็สิมาถูข้อยก็บ่ได้ถูบ้านโดนแล้วเนาะส่วนมากแล้วข้อยก็สิเอาทิชชู่เปียกนะเช็ดๆหม้องที่มันเปื้อนหั้นนะถูแบบนี้ข้อยก็สิบ่ค่อยได้ถูปานใดเพราะว่าข้อยขี้คร้านแรงคันแข่งขันความขี้คร้านนี่ข้อยละสิได้ที่หนึ่งพะโล้ก็อ้วนอัวอ้วนอัวได้จักมันสิย่างนำก้นข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็บ่เข้าใจมันคือกันอยู่นำกันอยู่ก็ย้านตั้งแต่แม่หายเดะถูบ้านก็สิเร็วปานหยังเพราะบ่ได้พิถีพิถันในการถูปานใดถูพอให้มันแล้วๆเนาะมันสะอาดของข้อยนั่นล่ะนี่ล่ะพี่น้องข้อดีของกระเบื้องสีขาวเห็นคราบสกปรกแล้วก็มันก็สิถูง่ายพอถูบ้านแล้วข้อยก็สิเอากุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูออกไปลวนเจ้าก็อย่าฟ้าวท้วงตู้เย็นข้อยเด้อแบบรกแรงจักแม่นมีอิหยังข้อยก็ยัดใส่ตู้เย็นจนว่าเบิดเนาะหมูที่ข้อยสิไปลวนนี่พ่อใหญ่วินัยเลาก็ซอยให้ข้อยตั้งแต่มื้อคืนพู้นน่ะเลาย้านข้อยเฮ็ดบ่ทันบัดยามเฮ็ดผู้เดียวยามมื้อเช้าก็สิมาเข้ากำไว้สินึ่งไปกินอยู่ทะเลนำหั้นนะนี่แหละหน้าตาหมูที่พ่อใหญ่วินัยเลาซอยไว้ให้ข้อยในกะมังนี่ก็สิเป็นโลหนึ่งในถุงนี่ก็สิเป็นกุ้งกับหมึกจักโลบุล่ะ2-3โลนี่แหละข้อยก็บ่ทันได้เอาไปละลายน้ำเนาะเพราะว่าแช่ฟรีซไว้ข้อยก็สิมาแช่ข้าวไว้โลหนึ่งนี่ข้อยก็แช่เบิดเลยเพราะข้อยสินึ่งไปเป็นติ๊บเนาะพอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วข้อยเปิดคิดออกบัดนี้ข้อยบ่ทันได้ย่างหมูอยู่ภารกิจย่างหมูข้อยก็บ่ทันสำเร็จข้อยก็เลยเอากุ้งเอาหมูที่ข้อยสิไปลวนนี่มาเก็บไว้ในตู้เย็นคือเก่า <laughs> พุ่นล่ะข้อยย่างหมูแล้วพุ่นน่ะข้อยจั่งสิมานึ่งกุ้งนึ่งหมึกข้อยก็สิมาเป็นคนดังแล้วบัดนี้เพื่อข้อยสิดังติดเนาะไฟใช้เวลาบักโดนช่วงเวลาที่ข้อยดังไฟอยู่นี่เนี่ยผ้าข้อยก็ปั่นแล้วพอดีเลยแต่ว่าข้อยก็เอาไว้หั้นก่อนแล้วข้อยบ่ทันตากเพราะว่าภารกิจดังไฟข้อยบ่ทันสำเร็จช่วงที่ข้อยดังไฟแล้วรอมันติดอยู่ข้อยก็สิมาชมสวนน้อยๆของข้อยข้อยก็สิมีรวยไม่เลิกบ่เคยออกดอกจักเทื่อส่วนต้นนี่หั้นสิเป็นกวักเงินกวักทองข้อยเอามาปลูกง่าเดียวเด้อนี่แต่ว่าแตกออกดีขนาดเลยสิหาเวลาว่างมาเปลี่ยนกระถางมันอยู่หดหัวหดสวนเอาเหยาะศีลของข้อยแล้วไฟข้อยก็สิติดพอดีสิทำการย่างหมูละบัดนี้หมูสามชั้นที่เขาซื้อมาให้ข้อยนี่ก็ประมาณ2โลวินัยเลาก็หมักไว้ให้ข้อยตั้งแต่มื้อคืนพู้นล่ะใส่ตู้เย็นไว้ย้านข้อยเฮ็ดคนเดียวบ่ทันหั้นนะมื้อนี้ภารกิจน่ะข้อยละหลายแฮงย่างหมูสามชั้นนี่ต้องนั่งเฝ้าตลอดเวลาได้ไปไสก็บ่ได้เพราะว่าน้ำมันมันย้อยลงไฟแล้วมันก็สิลุกแบบนี้ค่ะข้อยละบ่มักย่างหมูสามชั้นนี่น้ำมันหมูมันย้อยลงไฟแนวนี้มันก็สิลุกแนวนี้ข้อยก็ต้องได้นั่งเฝ้ามันตลอดเวลานะเพราะจั่งซั้นแล้วมันก็สิไหม้ หีบแรกผ่านไป ขนาดข้อยนั่งเฝ้ามันเด้นี่ มันก็ยังไหม้อยู่ พอย่างออกมาก็กลิ่นหอมๆ เนาะ แต่ว่าข้อยลองซิมหมูเบิ่งแล้วน่ะโคตรเค็มเลย พ่อใหญ่วินัยมักแบบเค็ม หีบแรกผ่านไปก็สิเป็นหีบที่สอง ข้อยก็ย่างหมูปะไว้นั่นแหละ บัดนี้ข้อยก็สิเอาผ้าข้อยไปตากแล้วบัดนี้ เพราะว่ามันดังตีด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 ีเตือนข้อยบักโดนแล้ว ข้อยปั่นผ้ารอบนี้นี่ข้อยทันใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่เด้อ แต่ว่าก็เกือบบ่ทันดอกแหละว่า ดีนะข้อยลุกขึ้นมาเบิ่ง ส่วนมากแล้วเวลาข้อยปั่นผ้านะ ข้อยสิใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มบ่ทันตลอด พะโล้ลูกชายข้อยเด้อ ไปไสก็ไปนำเด้อนะ ขนาดอยู่บ้านเดียวกันก็ยังนำก้นแม่ต่อยๆ อยู่ ข้อยย่างหมูไว้แล้วข้อยก็มาตากผ้า สายตาข้อยก็สิสอดส่องแนมหมูตลอดเวลา เพราะข้อยย้านมันไหม้ ยามย่างหมูสามชั้นน้ำมันมันก็สิย้อยลง มันก็สิเป็นไฟลุกนะเนาะ ข้อยย้านมันไหม้ ตากผ้านี่ข้อยก็สิทำเวลาแหน่จักหน่อย ตากแล้วบ่พอคาวข้อยก็แล่นนำหมู <laughs> ก็สิฟ้าวไปพลิกมันไง มันสิไหม้ ทีมงานที่สิไปเที่ยวทะเลมื้อแลงนี่ก็เขาบ่หยุดงานจักคนเนาะ เขาทำงานปกติ มีข้อยนี่ล่ะหยุดอยู่ผู้เดียว ข้อยก็เลยต้องทำภารกิจการเฮ็ดแนวกิน นั่นก็คือย่างหมู นึ่งกุ้ง นึ่งหมึก แล้วก็รวนหมูไว้รอเนาะ ส่วนผ้านี่ข้อยก็สิปั่นอาทิตย์ละเทื่อเนาะ ตากคราวเดียว ส่วนมากก็สิมีแต่ชุดทำงานข้อยนี่ล่ะ เสื้อฟอร์มเฮ็ดงานข้อยกับพ่อใหญ่วินัยสองคน อาทิตย์หนึ่งปั่นเทื่อหนึ่งเท่านั้น เรื่องของเรื่องก็คือข้อยขี้คร้าน <laughs> ปั่นอาทิตย์ละเทื่อนี่แหละดีแล้ว ประหยัดผงซักผ้านำ ตากผ้านำข้อยก็แนมปิ้งข้อยนำเด้ บ่จั่งซั้นละไหม้ หมู 2 โลนี่ก็ใช้เวลาย่างโดนอยู่ใด๋ ย่างประมาณ 10 โมงนี่เนาะ เพื่อข้อยสิย่างเบิด 2 โลนั่นน่ะ ก็เกือบบ่าย 2 พุ้นน่ะ ข้อยใช้เวลานั่งย่างหมูอยู่หั่นน่ะเกือบ 4 ชั่วโมงเนาะ นั่งย่างหมูละสายตาจากหีบก็บ่ได้เนาะ ข้อยย้านมันไหม้ ยายวินัยลาวก็เข้ามากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านอยู่ ได้ก๋วยเตี๋ยวมากินผู้ละถ้วย ข้อยบ่ได้ถ่ายเนาะ ข้อยลืม ตากผ้าบ่ทันแล้วจ้อย ข้อยก็แล่นนำหมูอีก <laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ขนาดข้อยนั่งเฝ้ามันปานนี้ มันก็ยังไหม้อยู่เด้หมูหะ แบบนี้แหละเนาะ มันจั่งกรอบ ย่างใหม่ๆ แนวนี้แหละมันจั่งสิแซ่บ ข้อยว่าหมูสามชั้น <laughs> ย่างก็บ่ทันสุกดอก ไฟอยู่ในเตาน่ะเบิดก่อน ถ่านก็เบิด เหลือหีบสุดท้ายข้อยก็เลยเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนเนาะ บาดนี้ก็ตัดมาตอนแลงเลย ตอนที่ข้อยนึ่งข้าว นึ่งกุ้ง นึ่งหมึกน่ะ ข้อยละลืมถ่าย จนว่าฮอดยามแลง 5 โมงแลง พ่อใหญ่วินัยลาวเลิกงานมา ข้อยก็เลยไปอาบน้ำเตรียมตัวสิไปทะเลกันแล้ว เตรียมนู่นนี่นั่นที่เฮ็ดไว้นั่น แรปอย่างดีใส่ตะกร้าสีเขียวๆ ไป เตรียมหมอน เตรียมผ้าห่ม เพราะว่ามื้อแลงข้อยสิไปนอนค้างคืนอยู่ทะเลเด้ ข้อยอาบน้ำแล้ว แล้วข้อยก็สินั่งรอรถพ่อใหญ่วินัยมารับละบัดนี้ พะโล้ก็โคตรตื่นเต้น ภารกิจข้อยก็สำเร็จลุล่วงทันเวลา คลิปหน้าไว้เจอกันอยู่ทะเล ส่ำนี้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย